นี่เราได้เวลามาเดิน IKEA สักจริงๆสักทีนะฮะเมื่อกี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะฮะที่เราแบบพาไปเดิน ทั่วๆไปนะครับนะฮะ ไอเกียขึ้นมาแล้วนะจ๊ะนะฮะ บรรยากาศห้าง IKEA นะจ๊ะเนี่ยผมชอบการจัดวางเขาเนี่ยมันดูหรูหรานะฮะเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะท่านผู้ชม ชอบมากเลย
นี่แบบเป็นที่เป็นไอ้ ตัวที่เป็นไอ้อะไรนะ warehouse ตอนเดินจบ
อ๋อใช่ warehouse มัน ที่เราซื้อคงจะเป็น warehouse ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ก็คือแค่ดูเฉยใช่โชว์รูมเฉย
นี่ก็เป็นโชว์รูม คือเราของ IKEA นี่คือเราต้องจดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือเราต้องสมมติเนี่ยเราต้องจดเบอร์นะครับแล้วเราก็ไปเอาที่ warehouse ของเขาเห็นไหมฮะเนี่ยจะเป็น
ไอ้ข้างล่างแดง
อย่างเงี้ยเป็นเบอร์อย่างเงี้ยนะฮะเราต้องจดเบอร์นี้นะครับแล้วเราก็ไปเอาที่ warehouse นะฮะอันนี้มันเป็นแค่โชว์เฉยๆแล้วเราก็จดเบอร์ถ้าชอบอันไหนอันไหนนะครับ นี่ทำห้องไว้ดีมากเลยเนี่ย เล็กๆแต่น่าอยู่จ้ะเนี่ยโอ้ดีมากดีมากดีมากจ้ะ กับดินสอมาใช่ไหม
ๆใช่เขามีนี่ให้เมื่อกี้
อ๋อไม่ได้จดครับเห็นน้องชายแนะนำผม
มีดินสอ
ว่าค้นหาสินค้าอะไรเนี่ย
มันมีดินสอให้เราอยู่ไหนไม่รู้
อ๋อ
มีให้
กินนะเก้าอี้อย่างเงี้ยถ้าทานจะนั่งสบายเนี่ยดูห้องนี้เขาจัดเนี่ยฮะห้องเล็กๆนะฮะแต่ว่ามันก็ดูแบบ
เออ
มัน useful มากเลยนะ ผมแบบ คุณภาพชีวิตสุโค่ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องรวยกว่านี้สัก หลายเท่าหน่อยฮะเดี๋ยว จะซื้อมาใส่อย่างนี้ฮะ ตอนนี้เรามาแค่สังเกตการณ์นะครับท่านผู้ชม เนี่ยบรรยากาศดีครับเนี่ย ฮะ349 บาทเองเนี่ยฮะ349 บาทเนี่ยเก้าอี้อย่างเงี้ยมีมาตรฐานเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณไปซื้อไอ้เก้าอี้พลาสติกอะสมัยนี้ไม่แพงนะเดี๋ยวจะสมัยนี้ไม่ถูกนะฮะ สมัยนี้แพงนะฮะเนี่ย300 กว่าบาทได้แบบ modern design ด้วย
เป็นอะไร
วันนี้ก็เฟอร์นิเจอร์ฮะราคาลงกว่าเดิมโหแบบดีมากๆเลยเนี่ยท่านผู้ชม บรรยากาศกลิ่นไอนะครับกลิ่นไอ คือถ้าเราชอบชิ้นไหนเราก็ถ่ายรูปนะฮะคือถ่ายเหมือนกับเป็นเบอร์เมื่อกี้ที่ผมบอกคุณไปอะฮะ แล้วคุณก็ไปเอาที่ warehouse เพราะตอนนี้จะเป็นโชว์รูมนะครับ บรรยากาศดีดีเนี่ย ดีมากๆเลยชอบสะอาดสะอ้านนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะฮะเป็นโซฟาโซฟาโซฟาสิ โอ้ยถ้าทางจะนอนสบายเนี่ย นะฮะท่านผู้ชม ใช้ได้เลยท่านผู้ชม โหนี่โซฟานะฮะ arm อ๋อเขาเรียกว่า armchair ฮะผมเพิ่งรู้ว่าศัพท์เขาเรียกว่า armchair เก้าอี้แบบนี้นะฮะ พอดีไม่สันทัดแต่ก็ชอบดูครับ โอ้เหมือนใน อย่างการในละครทีวีเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย ห้องกินข้าวห้องรับแขกนะครับไม่เลวนะเนี่ย เขาจัดวางได้สวยเลยเนี่ย โอ้ IKEA ช่วยให้การแต่งบ้านง่ายขึ้นนะฮะเดี๋ยว ไปหาเจ้าสาวกันนะฮะแล้วค่อยปลูกเรือนหออย่างนี้นะครับ <laughs> เจ้าสาวยังไม่เกิดเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> บรรยากาศครับท่านผู้ชม อ๋ออันนี้ผมเมื่อก่อนเคยอยากได้เมื่อก่อนผมเคยอยากได้นะเป็นเขาเป็นโต๊ะญี่ปุ่นอะเอาไว้ทานข้าวบนเตียงแต่ขี้เกียจ นะ ใช้ได้อะไรกัน อย่างนี้ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมโดยรวมเนี่ยกลิ่นอายชอบมากๆนะครับ <coughs> เนี่ย ชอบนะคือแบบเขาแบบทำที่แคบๆให้มันน่าอยู่ได้อะ
ใช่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 
เนี่ยชอบตรงนี้แหละ เนี่ยเขาทำแบบสเปซที่แบบมันไม่มากเนี่ยให้มันเป็นห้องที่น่าอยู่ผมชอบตรงเนี้ยดีไซน์ของเขานะฮะเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรวะ อ๋อใส่อย่างนี้นะฮะ
ของเล่นแบบ
หาของเล่นนะฮะ โหนี่เป็นครัวนะฮะ ฮารุฮารานะครับ <laughs> นะครับ อ๋อ
เรียนพนักงานทุกท่าน ขอยกเลิกโค้ด 99 ขอบคุณค่ะ Dear coworkers, code 99 has been terminated. Thank you. เรียนพนักงานทุกท่าน ขอยกเลิกโค้ด 99 ขอบคุณค่ะ
ของน่าใช้ฮะ
Dear coworker,
น่าสนใจไปทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยฮะ
code 99 has been terminated. Thank you.
ฮะ
เรียนพนักงานทุกท่าน
เออ
ขอยกเลิกโค้ด 99 ขอบคุณค่ะ
นี่อะไรเนี่ย โต๊ะข้างที่เก็บของเลยนะ
ผมว่าเป็นโซฟาไงแล้วก็อันนี้มัน
Code 99 has been terminated.
ไว้ข้างๆโซฟาเวลากิน
อ๋อเข้าใจแล้วบ้านข้างโซฟาโอเคละ ไอก็อดละ อ๋อเขาจะแบบมี plan ในการเดินนะจ๊ะนะฮะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะผมไม่รู้หรอกไม่เคยมา บรรยากาศนะฮะ อ๋อโต๊ะข้างถูกมากเลยก็
ใช่ใช่ Economy of scale นะก็ทำได้
ใช่ โอ้นี่ครับ ตัว บรรยากาศนะครับ น่าจะเป็นพวกตกแต่งบ้านซะมากกว่านะครับเนี่ย